สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Treches นั่นเอง ซึ่ง map นี้เป็น map แนวสงครามโลกครั้งแรก และอิงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ผมว่ามันเจ๋งดีก็เลยว่าจะจัดสักหน่อยนะครับ map นี้เป็นแนวสงครามโลกใช่ไหมและเป็น map ที่ได้รับความนิยมอันดับ สอง ต่อจาก Entrenched Warfare ก็ไม่รอช้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย Deploy ฮะ ในเกมนี้นะครับจะมีการรบสี่ฝ่ายด้วยกันก็จะประกอบไปด้วยอังกฤษ เยอรมัน ออตโตมัน และฝรั่งเศสนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าจะเป็นมหาอำนาจกลางปะทะกับพวกพันธมิตรนั่นแหละครับ อ่า นี่ก็จะเป็นโหมด King of the Hill เป็นโหมดยึดพื้นที่นะครับ เราต้องวิ่งขึ้น hill ไป และก็ตรึงที่มั่นเอาไว้จนกว่าเวลาจะหมดลง หรือไม่หลอดเหลืองอ่ะ หรือว่าหลอดฟ้าจะเต็มนะครับ โอเค มันก็จะตัดสินเกมไป แต่เอาเป็นว่าผมคงอยู่ไม่จบนะครับ เนื่องจากว่าผมคงต้องการความหลากหลายของการต่อสู้ เลยว่าจะอยู่สักแป๊บหนึ่งก่อน เพื่อให้เห็นว่าบรรยากาศในด่านนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะไปด่านอื่นด้วยนะ นี่คือสนามเพาะฝ่ายเราเลยครับ อย่างที่ทราบกันดีคือสงครามโลกครั้งแรกเนี่ยมันเป็นสงครามสนามเพาะใช่ไหมเราก็จะได้เห็นบรรยากาศสนามเพาะนะครับ เอาหมวกตก ไม่โดน ไม่โดน คิวแล้วเว้ย ไอเยอรมันร้อยยี่สิบสามนะครับ ตายเลย นึกว่าจะเพี้ยวอะไรอย่างงี้ เอ้ยไม่ใช่ เออโดน มันหมอบไปแล้ว ตอบโต้ ยิงตอบโต้ หลังนะครับ หลัง หลังกองฟางนะมีคนแน่นอน อ่าฮะ Holding Hill ได้แต้มว่ะ เฮ้ย มันปืนกลนี่หว่าอันนี้ <laughs> เราเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ด้วยการกด V จะเป็นโหมดว่า เอ่อ อะไรนะ First Person นะครับ หัวแตกตายไปครับ Headshot Bonus ด้วย โอ้ เรานี่มันแม่นยำมือพการจริงๆ เหมือนแบบยิงแล้วจับวางยังไงอย่างนั้นเลยครับ มีปืนกลด้านหน้าด้วยคุณผู้ชม ซึ่งไอ้ปืนกลกระบอกด้านนี้ต้องเสียเงินซื้อนะครับ ใช้เงินในเกมซื้อราคา สามร้อยห้าสิบ อ้าวเวรกรรม มันจะบอกว่าผมหนีทหารแล้วนะครับ ผมออกจากอาณาเขตเยอะเกินไป <laughs> ผมมีเงินตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ผมว่าจะเก็บไว้ซื้อปืนกลใช้ซะหน่อย เป็นปืนกลแบบประจำตัวนะครับ หรือว่าพวก เอ่อ heavy heavy หรือไม่ก็ light submachine gun แบบเนี้ยนะฮะ มันราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยครับ ด้านขวานะ ด้านขวา ไปขวาดีกว่า เจอละ โดนหมวก ยังไม่ตาย เออ เธออ๋อ <laughs> ผมว่าเยอรมันมันเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันต้องบุกสิ ไม่ใช่ป้องกัน มันจะมาป้องกันทำไมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เฮ้ยแต่ฝ่ายเราตั้งปืนกลคุณผู้ชม ผมว่าเราถือวิสาสะไปใช้เลยดีกว่าไหมเนี่ย ปืนวิกเกอร์นะครับ เอาแล้ว ต้องต้องโดนซะหน่อยละ ผมถ้าไม่ตายผมต้องฆ่ามันได้บ้างอะเอา เล็งไม่ได้เหรอเนี่ย ต้องยิงเพียวๆอย่างนี้เลยครับ โอเค Open Fire Open Fire คะแนนเด้งอื้อเลยครับ ขวาโอ้ ระวังมีคนซุ่มยิงอยู่ครับ โหกำลังใช้ปืนกลอย่างเพลิดเพลินเลย แต่ต้องหลบครับเพราะโดน damage มาแล้ว ไม่ได้เราไม่อยากเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่บ่อยจนเกินไปครับ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อน นี่ไง นี่ไงหลอยหลอย <laughs> ไอไอพวกหลอยเนี่ยมันต้องโดนซะหน่อยนะครับซึ่งซึ่งหน้าดีกว่าถึงจะสะใจ สงครามลูกผู้ชาย โอ้ยอะไรนะอะไรนะไม่ใช่ด้วยว่ะ โอเคเราขึ้นปืนอีกรอบหนึ่งครับถ้าตายรอบนี้ ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว บาดเจ็บหนักมากเขาบอกเลย ข้างหลังนู่น โอ้ติดแล้วว่ะยิงขวาไม่ได้ครับ คือปืนมันมีข้อจำกัดอยู่อ่ะมันหันได้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาผมนึกว่าจะหันได้ประมาณรอบตัวเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับน่าเสียดายอยู่เหมือนกัน ถือถ้าหันได้รอบกว่านี้หรือว่าไกลกว่านี้นะผมน่าจะมันน่าดูนะครับแต่ไม่ใช่ไง โดนแล้ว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  มาซ้ายบ้างครับ อุ้ยหมวกแตก หมวกบินไปแล้วหนึ่งตัว มันไม่เห็นเราว่ะ ไม่มีใครเห็นเราเลยโอ้โห ตาย มีคนเห็นเราแล้ว ไอ้พวกเยอรมันไม่ค่อยเอะใจเลยว่ามีคนอยู่ตรงนี้ที่เป็นฝ่ายของสัมพันธมิตร มียึกยักว่ะยึกยักว่ะยึกยักไม่เห็นนี่ว่ะแย่แล้วตุตุยเย่แน่ ปืนก่อน โอ้โหโกยมาจากไหนกันครับกองร้อยเออแตกหนึ่งเออ <laughs> มันอยู่เต็มเลยว่ะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยแล้วกันนะครับนี่คือด่านบุกด่านเดียวของเกมนี้ด่านกาลิโปลี Invasion และด่านนี้อิงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับกองทัพพันธมิตรพยายามจะเซตหยอกกองทัพมหาอำนาจกลางจากฝั่งตะวันออกไงหวังว่าจะปิดล้อมก็เลยส่งกองเรือเข้ามานะครับแต่ปรากฏว่ามาเจอกับการตั้งรับอันหนาเนืองของฝ่ายมหาอำนาจกลางท้ายสุดคือตีไม่เข้ามันก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมแห่งกาลิโปลีพันธมิตรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับโอ้ คือไม่รู้ไม่เอะใจเลยว่าเรามาแล้วนะครับแต่บางคนเห็นเราเหมือนกันว่ะขอบคุณเพื่อนเออเพื่อนแตกแล้ว <laughs> ปืนเรานี่จัดไปเป็นยี่สิบ damage นะครับค่อนข้างจะแรงพอสมควรคุณผู้ชมแต่ก็ต้องยิงให้ครบทุกดอกนะครับไม่งั้น damage จะหายไปผมจะลองเคลียร์สนามเพาะนี่ก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าศัตรูเนี่ยจะจุยเยอะหรือเปล่าครับ สองตัว double kill ครับโอ้โหไม่ตายเราไม่มีมีดไงเราไม่มีอาวุธระยะประชิดเลยตบไม่ได้ โอ้โหเป็นไงด้วยเราเพียงแค่คนเดียวเลยมั้งครับเนี่ยที่เคลียร์สนามเพาะได้แต่พวกไอออตโตมันก็มาอีกว่ะ มันเห็นเราเลยครับมันก็เลยจะมาเซตหย่อเราแต่เรารู้ตัวก่อนก็เลยอดเซตหย่อไปเลยเป็นไงล่ะ เสร็จข้าละ แต่ผมเองก็บาดเจ็บมากครับเลือดเหลือสี่สิบห้าแล้ว เออโอเค ถ้าเราจะเป็นกลเนี่ยเราก็จะไม่รอดนะครับดีมันใช้พวกปืน bolt action rifle โหนี่เอาจริงอารมณ์เหมือนตอนนี้เป็น super soldier ยังไงอย่างนั้นนะได้รับยาโดปเข้าไป เคลียร์ป่ะยังไม่เคลียร์ว่ะ กระสุนหมดเออเออสงสัยยาโดบจะหมดคุณภาพซะแล้วนะครับเราก็เลยเสียชีวิตซะเลย เวลาผ่านไปชั่วขณะนะครับตอนนี้ได้พื้นที่ A Able มาแล้วและนี่คือภาพจากมุมสูงนะครับที่ออตโตมันมองลงใส่ค่ายของพันธมิตรแล้วก็เรือรบพันธมิตรนะครับเป็นไงบรรยากาศของกาลิโปลีใช้ได้เลยนะครับด่านนี้ยังแล้วครับแต่ยังไม่จบนะเกมนี้เรายังต้องไปต่อนะครับบริเวณเนินเขาว่า The Hill เนี่ย Capture the Hill เออผมลืมบอกไปคุณผู้ชมครับผมได้ไปฟาร์มมาแล้วแล้วตอนนี้ผมปลดล็อกปืน Lewis Gun มาด้วยเป็นปืนกลที่โอ้โหอลังการงานยิงมากแต่ damage มันน่ะไม่ค่อยจะแรงเท่าชาวแชทชัดชาติเรานะครับก็ ก็ต้องเอ่อต้องหามุมใช้ที่ดีหน่อยนะแต่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเลวิสเนี่ยผมขอใช้ปืนนี้ให้คุ้มก่อนในการบุกเจาะแนวนี้นะครับ ไปเลยเพื่อน ใช่ครับนั่นคือเนินด้านหน้าโอ้เพื่อนเจอยิงเลือดแตกเลยปับปับปับโอ้เสียงเพลงขึ้นเลยครับนั่นแปลว่าพื้นที่นี้เราได้ครอบครองแล้วนะครับออตโตมันต้องถอน ออกจากพื้นที่ถ้าไม่ถอนก็เป็นอย่างที่เห็นนี่เลยครับตายกลายเป็นศพไป กระสุนหมดไม่ไหวแล้วเว้ยมาเจอขวานสนามหน่อยนั่นแหละครับขวานของเรา damage ขวานเนี่ยต้องฟันอย่างน้อย สองสาม ครั้งครับถึงจะตายนะฟันครั้งเดียวนั่นคือมันบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับ เองก็เจ็บหนักเลือดเหลือสามว่ะ เอาเป็นว่า ไม่คิดเสียดายชีวิตนะครับเพื่อกษัตริย์และประเทศฮะมาใช้ให้คุ้มครับตายก็ตายขึ้นเนินไป ได้มาหนึ่งตัวครับโอ้ได้โบนัส long shot ด้วยยิงไกลจัดนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด ปืนกลนี่หว่าอย่าบอกโอ้ Lewis gun แง่มๆตายครับ เราก็ถือโอกาสนี้ในการเปลี่ยนปืนไปเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมครับนี่คือปืน Lewis gun ราคา สองพัน บาทนะเป็นปืนที่ยิงเร็วมากนะครับแล้วก็กระสุนโคตรเยอะด้วยแถมการยิงเนี่ยนับเป็นสิบสอง damage ต่อลูกนะครับ คือ <laughs> iron sight ยังห่วยดูแสงปืนบังหมดเลยนะครับไม่ได้เห็นเลยว่ายิงอะไรไปบ้างไอ้คือถ้าเราจะยิงแบบไม่ต้องเล็งเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับถ้าเล็งนี่มันอาจจะหวังผลไม่ค่อยได้ไง โอ้โดนปอแปะปอแปะนะครับแต่เหมือนกับว่ายังไม่ตาย บับบับนั่นไงหมวกหลุดไปแล้วครับ หมวกหลุดไปอู้หนึ่งคิวโอ้ยเพื่อนยิงกลับมาแล้ว <laughs> เขาเขายิงเองอยู่ไม่รู้เหรอแน่แลบลิ้นตายเลย เราย้ายจุดบ้างดีกว่าเรามันเป็น class support นะครับมีหน้าที่ในการยิง suppress ให้เพื่อนให้ศัตรูมันโงหัวไม่ค่อยจะขึ้นนะนะโอ้ย หมวกหลุดเลย ยิง suppress ไงล่ะ ระวังซ้ายนะทางซ้ายเหมือนจะมีออโตมันเนี่ยส่องอยู่นะครับนั่นหมวกหลุดอีกแล้ว ใช่ครับซ้าย มันซุ่มยิงอยู่ มันยิงเพื่อนเรากิ้งเลยว่ะ ทางซ้าย <laughs> ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยมือปืนเป้าสะอาดนะยิงใส่กระเบื้องยิงใส่ทรายหมดเลยผมว่าบุกดีกว่า อยู่ต่อไปคงไม่มีอะไรแล้วนะครับบุกซะหน่อย เหลือสามแล้วว่ะเออผมมีเงินจะถึงพันห้าแล้วแล้วเราจะปลดปืน submachine gun มาใช้ เอ็ม พี สิบแปด ครับ แต่ต้องตายก่อนถึงสามารถซื้อปืนใหม่ได้ เลวิทกันไม่โอเคนะครับเราซื้อปืนใหม่ดีกว่า เอ็ม พี สิบแปด นะราคา หนึ่งพันห้าร้อย นัดละสิบ damage นะครับยิงไวมากถึง ห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เลยครับ rate of fire คือสุดยอดมากๆคุณผู้ชมก็ต้องลองดูว่าจะเจ๋งหรือเปล่านะครับไม่ใช่ซื้อมาเสียเงินฟรีแต่นี้เงินก็จะหมดตูดแล้วฮะเหลือเพียงแค่สิบเก้าบาท <laughs> ว่าจะเก็บไว้ซื้อผ้าพันแผลซะหน่อยนะครับไม่ต้องซื้อแล้ว ยิง โอ้ถือถือว่ายิงเร็วมันสะใจอยู่นะครับแต่สะใจกว่านี้ก็ต้องไปฆ่าศัตรูให้ได้ยิงไกลบางผลไม่ค่อยได้นะครับ มันต้องใกล้ๆ assist kill ไปละโอ้โห เกือบตาย เลือดสาด ไปแล้วโว้ย ได้อยู่ หมวกหลุดไปแล้วนี่แต่มันยังไม่ตายเลย โหขวาก็เข้า กระสุนหมดแล้วโว้ยขวาหน่อยโทมาฮอกโทมาฮอก เอออ้าว เกมจบครับฝ่ายพันธมิตรได้รับชัยชนะไปแถมได้เงินสองร้อยด้วย กำลังจะฟาดเลย ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับ Roblox map สงครามโลกครั้งแรกในวันนี้นะครับเป็น map ที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับจำลองสนามรบในประวัติศาสตร์เนี่ยมาค่อนข้างหลายสนามเลยนะครับแม้ว่าจะไม่ค่อยมีความหลากหลายก็ตามแต่แต่ก็ถือว่าดีในระดับของ Roblox แล้วนะครับผมก็ถือว่าเล่นไปเรียนรู้ไปได้แล้วก็เพลินๆด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมครับในวันนี้ถ้าชอบในเกม Roblox แบบ Treches เนี่ยฝากกดไลค์ Subscribe แชร์หรือ Super Thanks ก็จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเกมมีอัพอะไรมาใหม่ๆเนี่ยเราก็ค่อยกลับมาเล่นกันละกันนะครับแต่ในวันนี้ผมขอพักก่อนดีกว่านะไปหาแนวสงครามโลกเล่นต่อ <laughs> โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมขอบคุณที่แวะมาดูมากนะครับ